สวัสดีครับ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะครับ จะมาดูหญ้าที่เราตัดมาครับ นี่นะครับคือตัดมาท่มล่มมาเลยครับ ไม่เลือกนะครับ ถ้าว่าเราเลือกหญ้าให้วัวทีหลังอะมันจะไม่กินมันจะเลือกนะครับ คนเลี้ยงจะเหนื่อยนะครับ นี่มาดูกันนะครับ นี่ตอนนี้กำลังจะเอาหญ้าใส่ให้วัวกินนะครับ ดูนะครับ มันก็จะกิน โดยที่ว่ามันจะไม่เลือกหญ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดหญ้าดีๆสวยๆมาให้กินทีหลัง ถ้าเราตัดหญ้าไม่สวยมาให้มันก็จะไม่กิน และเราเนี่ยแหละจะเหนื่อยเพราะว่ามันจะเลือกหญ้ามันจะไม่กินนะครับ มาดูกันนะครับ มันจะกินหมดเกลี้ยงเลย และก็ถ้าเกิดว่ามันกินไม่หมด เราก็ไม่ต้องใช้ครับ ไม่ต้องใช้ให้มันให้ในบงในปลองหมด ถึงจะใช้ให้เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าวัวจะพร้อมนะครับวัวจะไม่พร้อมวัวมันฉลาด มันจะคอยดูเจ้าของอะครับ ว่าเดี๋ยวเจ้าของก็ต้องใช้ถ้าในเมื่อว่ามันไม่กิน เราก็ต้องใจแข็งนะครับ เราต้องทำใจให้แข็งพอถ้าไม่หมดไม่ต้องใช้นะครับ ดูกันนะครับ จะกินทุกตัวเลยครับ นี่ใช้ให้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ พี่ๆน้องๆจะก้มกินทุกตัวเลยแล้วก็ <coughs> ถ้าเกิดตัวให้ดีนะครับช่วงเช้าประมาณ9 โมงถึง10 โมงเช้าครับถึงจะออกมาจากคอกเพราะว่าช่วงนั้นนะวัวมันจะหิวเต็มทีเลยมันก็จะกินมันจะรีบกินปักเดียว มันไม่ จะยืนเอิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เอาออกมาเช้าเกินเอาออกจากคอกอะครับเช้าเกิน มันก็จะยืนเอิดมันจะไม่กินวัว มันจะโลนะครับ เราก็ พยายามใจแข็งไว้ครับ มันลองก็ให้มันลองไป คือ เราต้องดัดนิสัยมัน ประมาณ9 โมงเช้าถึง10 โมงอะครับเอาออกมาจากคอกแล้วก็ใส่หญ้าให้กินเลย มันก็จะรีบกิน และประมาณ16 นาฬิกาครับ หรือว่า บ้านผมก็เรียกว่าตีสี่ครับผม ตีสี่ ช่วงเย็นก็เอาข้าวคอกเลยครับไม่ต้องสนใจ แล้ววัวมันจะกิน ไม่เลือกครับ มันจะรีบกิน แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาออกมาตอนเช้าเช้าครับ มันก็จะยืนเฮิดยืนมองมันจะไม่ค่อยกินหรอกครับ มันจะไม่แคบกิน แล้วก็หญ้าก็ ไม่ต้องสนใจครับว่าเป็นหญ้าอะไร ตัดมาเลยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นวัวที่ว่าเรา ลำปลองครับ เราไม่ต้องสนใจเลยว่าเป็นหญ้าอะไร คือตัดมาเลยมันจะกินหมดนะครับ แต่ช่วงเล็กๆอ่ะมันจะไม่กินมันจะรู้ แต่เราก็ต้องดัดนิสัยมันว่ามันต้องกิน นะครับ ดูนะครับ กินหมดทุกตัวเลยครับ นี่คือหญ้าท่วมลมนะครับไม่ใช่หญ้าดีอะไร หญ้าปนมาปนผักปน ยานผักอะไรประมาณนั้นนะครับ ดูนะครับกินหมดทุกบองเลยกินทุกตัวไม่มีตัวไหนยืนเอิด